ถ้าคุณอยากเพิ่มยอดขายแต่ไม่อยากเหนื่อยขาย ให้คุณฝึกฝนและพัฒนาทักษะนี้ค่ะ นั่นก็คือทักษะการปิดการขายค่ะ คนที่เขาขายดีเขาใช้ สาม วิธีนี้ในจุดเริ่มต้นไปฟังกันค่ะ ข้อแรกนะคะ คนที่เขาขายดีเนี่ยเขามักจะมีคลื่นพลังงานที่สูงค่ะ ความมั่งคั่งและจำนวนเงินที่มหาศาลเนี่ยนะคะจะอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ไปฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังงานสูงนะคะ เช่นออกกำลังกายทุกวันค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ และเป็นคนที่คิดดีคิดบวกอารมณ์ดีตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สองค่ะ คนไม่ได้ตัดสินใจซื้อจากสินค้าที่มีคุณภาพดีนะคะ แต่คนตัดสินใจซื้อจากคนที่มีความมั่นใจค่ะ การขายสินค้าคือการส่งต่อความมั่นใจจากตัวผู้ขายสู่ผู้ซื้อนะคะ เพิ่มความมั่นใจด้วยการปรับบุคลิกภาพของเราให้ดูน่าเชื่อถือนะคะ ดูสวยดูหล่อ รวมถึงการสบสายตาและมีภาษากายนะคะ และคำที่เราใช้น้ำเสียงจะต้องไม่สูงไม่